เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศนะครับ และมุมสวยๆบางส่วนของร้าน บ้านสวน Home and Garden cafe นะครับ แล้วเราก็มาดูคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาคาเฟ่นะครับ ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้าน บ้านสวน Home and Garden cafe นะครับ เป็นร้านสไตล์แบบว่านั่งใต้ต้นสวนมะพร้าวนะครับ เหมือนเราอยู่อัมพวานะครับ บรรยากาศอัมพวาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ป้ายนะครับ ชี้ไป มุมต่างๆนะครับของร้านนะครับ ก็เป็น โซนคาเฟ่โซนถ่ายรูปนะครับกลางนานะครับ แล้วก็ โซนถ่ายรูปสวนมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับแนะนำของร้านนะครับ ผมมาตรงนี้สะดุดตาเลยนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ คนทางเหนือเขาเรียกว่าน้ำทุ่งนะครับ เอาไว้ตักน้ำจากบ่อน้ำนะครับ มาใช้นะครับ มีเชือกมัดอยู่ตรงปลายนะครับ เราก็จะเดินไปดูนะครับ บรรยากาศนะครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำจาก กังหันน้ำนะครับ ซึ่งจะตักแล้วก็ตกลงไปนะครับ เหมือนเสียงน้ำตกนะครับ อันนี้ผมสะดุดตาอีกแล้วทุกคน ผมมาเจออะไรเนี่ย น้ำต้นนะครับ ทางเหนือเขาเรียกว่าน้ำต้นนะครับ หรือว่าคนโทในภาคกลางนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ที่นั่งก็อยู่ระหว่าง ร่องน้ำนะครับ สวนมะพร้าวนะครับ ร่มรื่นเย็นสบายครับทุกคน นี่นะครับที่นั่งนะฮะ เย็นสบายเลย เดี๋ยวผมจะเดินนะครับวนทางด้านซ้ายมือนะครับไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงสวนมะพร้าวนะครับ ตรงหน้าผมนี่นะครับ เป็น จุด สั่งอาหารนะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ของเขานะครับ จุดสั่งอาหารเครื่องดื่มนะครับ อันนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ส่วนด้านนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะครับ สไตล์อัมพวานะครับ มีร่องน้ำระหว่างต้นมะพร้าวนะครับแล้วเขาก็จะทำ เปลนะครับมาผูกติดไว้นะครับไว้ถ่ายรูปนะครับไว้นอนเล่นนั่งเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่นั่งนะครับ ทานอาหารนะครับ ตรงไหนว่างก็จับจองกัน นั่งเลยนะครับ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปที่สวนมะพร้าวกันนะครับ นี่นะครับมันก็จะมี โซนอีกโซนหนึ่งนะครับนั่งกินกาแฟนะครับ แบบเย็นๆภายในห้องแอร์นะฮะ ก็ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับใครที่อยากจะนั่งแบบสบายๆหน่อยนะครับ ถ่ายรูปสไตล์แบบออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับมีสะพานแดงด้วยนะครับ ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องน้ำนะครับ ถ่ายรูปสวยเลยทุกคน นี่นะครับร่องน้ำสวนมะพร้าวนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะเดินเลาะออกออกไปทางด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นที่นั่งนะครับเอารถจักรยานนะครับมาประยุกต์มาเป็นที่นั่งนะครับ อันนั้นก็เป็นหน้าต่างนะครับไว้สำหรับถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะพร้าว เดี๋ยวผมจะเดินนะครับ พาไปดูตรง โซนที่นั่งนะครับ ตรงร่องน้ำนะครับอันนี้ก็เป็น ที่นั่งนะครับ ระหว่างร่องน้ำนะครับก็ทำทางเดินอะไรนะครับ สบายเลยนะครับ ก็เป็นกังหันน้ำ แล้วก็ผมก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับ อยู่โต๊ะข้างหน้านี้นะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ ลมโกรกตลอดเลยนะครับ กลาง ทุ่งนานะครับสวนมะพร้าวนะครับ เย็นสบายนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมทักทายน้องก่อนนะครับ น่ารักมากเลย โอ้โหโบกมือให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ดู บรรยากาศนะครับ ของร้านนะครับ มันจะมีโซนนะครับที่ไว้ถ่ายรูปกลางนานะครับ เป็นแบบ แคมปิ้งนะครับ ของร้านนะครับ กองฟางแคมปิ้งนะครับ อยู่ตรงกลางนานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดู อีกที่หนึ่งนะครับ หลายคนนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นครัวสมัยใหม่แล้วนะครับ อันนี้เป็นครัวย้อนไปตอนประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ หลายๆคนที่เกิดช่วงนี้นะครับ คงจะได้เห็นอยู่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทางเหนือเขาเรียกว่ากุบใบลานนะครับ ก็คือหมวกนั่นเองนะครับ กัน แดดนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำหม้อนะครับ เก็บความเย็นไว้นะครับได้นะครับ ทำให้แบบน้ำเย็น นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เขาเก็บมาไว้ให้เราได้ดูกันนะครับ นี่โซน ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับ ทางโน้นนะครับโซนแคมปิ้งกลางนานะครับ ถ่ายรูปสวยๆนะครับ บรรยากาศกลางนา บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ